โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Channel Wake Up Gamer เอ็กซ์ วาย อยู่กับผมนั่นเอง ใช่แล้วผมนั่นเองคือใครบอลไง โอเค วันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนี่เลยน้องหมา ใช่ผมได้จากการไปตัดไม้ อี พี นี้เรามาทำอะไรเราจะมาสร้างบ้านหลังใหม่กันดีกว่า เราจะไม่เอาบ้านหลังนั้นแล้ว โอเคนะครับ ก็ตอนนี้บ้านเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเหลือแค่ย้ายของจากบ้านนู้นเข้าบ้านนี้เนาะโอเคบ้านก็จะเป็นประมาณนี้เลยบ้านสองชั้น เดี๋ยวว่างๆจะค่อยมาทำหลังคาใหม่กัน โอเคมาดูกันเลยเข้ามาชั้นแรกก็จะเป็นนี่เลย ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากปุ๊บชั้นสองก็จะเป็นห้องแก้วกระจกเนาะนี่สามารถมองดูรอบๆได้ตรงนี้ไว้ตากลมเออใช่ โอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะโอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปละบาย